ดึงตรงนั้น เออ เข้าปาก ไหลเข้าปากเลยถ้าเข้าปากไม่ฟังใครเลย แต่ตัวนี้ เออ แบบตัวนี้งงไม่ใช่แบบนี้เลยไอตัวตัวนี้กระแทกกระแทกบนนี้ ตัวกระแทก
ดักมาให้ตามไป ก็จะไปเขาตัวเดียว
โมที่เล่นเลยบนแผลเลยเว้ย
ให้ยกขาข้างนะ
ว่าตัวหน่อยมันดื้อเนาะมันตกมันเนาะ
ใช่ สูงจริงๆ
ยัง
พวกสี่เมตรได้มั้งตัวเนี้ย ใช่ไหม
อืม
ประมาณสี่เมตรอ่ะ
สี่เม็ด สี่เม็ดเก่ง
สี่เมตรห้าเมตรก็ไม่รู้ เพราะจาก จากจากขามาถึงหัวเข่าก็ สองเมตรห้าสิบแล้วนะ สองเมตรสามเมตรสี่เมตรกว่าอยู่
สี่เม็ดกว่า
อืมถึงสี่เมตรกว่าอยู่ กันไม่ให้ตัวเล็กตามมันก็เลย ช่วยการได้ไลฟ์สด
กันยังไง มันเหมือนไส้ตัวเล็กแห้งให้ เล่นงวงบนแขนเลย
มันก็ตัวน้อยแล้ว
ตัวเล็กรอดตัวใหญ่งวงบนแขนเลย
ตัวน้อยมันตกมันเนาะ
โมโหโมโห
โมโหที่เนาะ เล่นงวงบนแขนเลย
โมโห โมโหตัวเล็กแทะทิมเอา
ตัวเล็กทิ่มงวงคอจะเป็นแผลเลย
กี่ตันได้เนี่ย
โอ้สี่ตันจะอยู่นี่
ไหนไหนสีจัน
เนี่ย
เจ็ดตันขึ้นเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยเหรอ
ไม่ฮะ
เออตัวนี้มันสิบตันเหรอ
ตกหก หกตันขึ้น
เจ็ด
เจ็ดตันขึ้นนะ
แปดตันนะมั้งชามนี้
ใหญ่มาก เออเก็บมะกอเก็บยัดปากเก็บยัดปากมันก็ดูไม่น่าเกลียดเล่น โมโหตอนนั้นมา เชิญนี่ไปร้องใส่เลยหักหักต้นนี้เลย
เออมันไม่มีลูก นี่เอาละห้องนี้เนี่ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
นี่ละห้องนี้เนี่ยเอา
โอ้
โอ้ยตอนนี้เฮ้ย
แกอยู่ไม่เป็นไม่รู้ว่าเฉยเลย
หรือมันกักไอ้ตัวเล็กนั้นมันไม่ให้ออก
เจ้าก็อยู่เฉยจีจะรองทำไมอ่ะ
แกก็อยู่เฉยๆแกไปลองทำไมอ่ะ
มึงถ่ายมองไม่เห็น
ตัวตกมันสมบูรณ์มากเลยเนาะ มันตึกเลย
เฮ้ยยังติดเหมือนเดิม ไม่ไปแล้วไอ้ไอ้ตัวเล็กมันดื้อ
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยอะล้อนี่
เอาแน่ไอ้ไอ้น้องมันไปถ่ายได้ยังวะ
ช้างสองตัวนะถึงจะได้มันตัวหนึ่ง
นี่มันผอมแล้วนะเนี่ย
อืม
มันผอมช่วงตกมันนะ
ยังไม่เจอไอ้รถถังไอ้รถไอ้ไอ้ไอ้รถถังใหญ่กว่านี้อีก อ้วนกลมบักเลย
เป็นแผลเลย
เออเป็นแผลเลย
พอตัวนั้นมันกระแทกตรงนี้เนี่ย
หลังศาลาหอประชุม ประกันไม่ให้ตัวเล็กขึ้นมา ตัวเล็กตกมันด้วย ตัวนี้กัน ตัวเล็กจะตามไม่ให้ตาม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปไหนวะ เหี้ยไปไหนเนี่ยแล้ว